และยิ่งฉันคิดถึงความกล้าหาญความชาญฉลาดไหวพริบและปัญญาของรัฐมนตรีดี อีกทั้งข้อเท็จจริงที่ว่าเอกสารนั่นจะต้องอยู่ใกล้มือเขาอยู่เสมอถ้าเขาตั้งใจที่จะใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพรวมไปถึงหลักฐานสำคัญที่ว่าหัวหน้าตำรวจยืนยันว่าเอกสารไม่ได้ถูกซ่อนอยู่ในขอบเขตการค้นหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ฉันยิ่งมั่นใจมากขึ้นว่าการซ่อนจดหมายฉบับนี้ท่านรัฐมนตรีได้ใช้วิธีการที่ชาญฉลาดที่สุดนั่นคือการไม่พยายามซ่อนมันเลยด้วยความคิดเหล่านี้ฉันจึงเตรียมตัวเองด้วยการสวมแว่นตาสีเขียวของฉันและไปที่คฤหาสน์ส่วนตัวของท่านรัฐมนตรีในเช้าวันหนึ่งอย่างบังเอิญ แล้วฉันก็พบเข้ากับท่านรัฐมนตรีดีอยู่ที่บ้านของเขากำลังหาวนอนและปล่อยตัวเองตามสบายเป็นปกติจนดูเหมือนคนเฉื่อยชาที่สุดในโลกแต่อันที่จริงแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่กระตือรือร้นที่สุดในโลกอยู่ก็ได้ แต่ก็นั่นแหละเฉพาะเวลาที่ไม่มีใครสังเกตเห็นเขาเท่านั้นและเพื่อให้การไปพบเขาพร้อมแว่นอำพรางตาสีเขียวของฉันฉันก็เลยแซงบ่นเรื่องสายตาของฉันที่มันไม่ค่อยจะดีนักและแสดงความเสียใจที่ต้องสวมแว่นตาซึ่งนั่นมันช่วยทำให้ฉันสามารถสำรวจไปทั่วห้องได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนภายใต้การทำเป็นสนใจแต่เพียงการสนทนากับเจ้าของบ้านเท่านั้น ฉันให้ความสนใจเป็นพิเศษกับโต๊ะเขียนหนังสือขนาดใหญ่ที่โต๊ะตัวนั้นมีจดหมายและเอกสารกระจัดกระจายอยู่หลายฉบับพร้อมกับเครื่องดนตรีอีกชิ้นสองชิ้นและหนังสืออีกสองสามเล่ม หลังจากที่ฉันตรวจสอบอย่างรอบคอบด้วยความตั้งใจเป็นเวลานานฉันก็ไม่เจออะไรที่กระตุ้นให้เกิดความสงสัยเป็นพิเศษ ในที่สุดสายตาของฉันก็เหลือไปเห็นที่เก็บบัตรเยี่ยมที่ทำจากกระดาษแข็งตกแต่งยุ้มหยิมเล็กน้อยห้อยด้วยริบบิ้นสีน้ำเงินที่ดูสกปรกจากปุ่มทองเหลืองเล็กๆใต้กึ่งกลางของหิ้งเตาผิง ที่เก็บนี่มีช่องอยู่3 หรือ 4 ช่องด้านในมีบัตรเยี่ยมอยู่ 5-6 ใบและจดหมายอีกหนึ่งฉบับที่ดูโดดเด่น จดหมายนั่นมีรอยเปื้อนและยับเยินมากมันถูกฉีกจนเกือบขาดเป็นสองท่อนตรงกลางเหมือนกับเจ้าของตั้งใจที่จะฉีกมันทิ้งแต่กลับเปลี่ยนใจภายหลังและมีตราประทับสีดำขนาดใหญ่ติดอยู่บนจดหมายมีตัวอักษรย่อของท่านรัฐมนตรีดีอย่างเด่นชัด และจ่าหน้าถึงดีเองเป็นลายมือเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่ง จดหมายนั่นถูกเสียบไว้อย่างไม่ได้ใส่ใจและดูเหมือนมันจะไม่ได้สำคัญอะไรเลยในช่องหนึ่งของชั้นบนสุดของที่เก็บนั่นทันทีที่ฉันเห็นจดหมายฉบับนั้นฉันก็มั่นใจเลยว่ามันคือจดหมายที่ฉันกำลังตามหาอย่างแน่นอน เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวจดหมายที่ค่อนข้างแตกต่างจากที่หัวหน้าตำรวจให้รายละเอียดไว้กับเรา ทั้งตราประทับขอบจดหมายที่เป็นตราขนาดใหญ่สีดำพร้อมตัวอักษรย่อของดี ในขณะที่จดหมายอีกฉบับหนึ่งมีตราประทับขนาดเล็กสีแดงพร้อมตราประจำตระกูลของดยุคแห่งเอส โดยจดหมายจ่าหน้าซองถึงรัฐมนตรีด้วยลายมือเล็กๆแบบผู้หญิง ส่วนอีกฉบับหนึ่งจ่าหน้าถึงบุคคลสำคัญในราชวงศ์ด้วยลายมือขนาดใหญ่ที่โดดเด่นและชัดเจน ความเหมือนกันเพียงอย่างเดียวของจดหมายทั้งสองฉบับนี้คือขนาดของมันเท่านั้น อย่างไรก็ตามมันมีความแตกต่างที่ดูขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นความสกปรกความยับเยินและฉีกขาดซึ่งนี่ไม่สอดคล้องกับนิสัยความเจ้าระเบียบและพิถีพิถันของรัฐมนตรีดี รวมถึงลักษณะที่ดูเหมือนเจตนาจะให้ผู้ที่เห็นจดหมายนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้มีค่าอะไร สิ่งเหล่านี้รวมไปถึงตำแหน่งของจดหมายที่ถูกไว้อย่างเปิดเผยราวกับตั้งใจจะให้ทุกคนที่มาเยือนได้เห็นมันอย่างชัดเจนล้วนแล้วแต่สอดคล้องกับข้อสรุปที่ฉันเคยตั้งไว้ก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันจึงยืนยันความสงสัยของฉันเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะการที่ฉันไปเยือนที่แห่งนั้นด้วยเจตนาที่จะต้องสงสัยไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ฉันพยายามยืดเวลาการเยี่ยมเยียนของตัวเองให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยรักษาบทสนทนาที่มีชีวิตชีวากับรัฐมนตรีในหัวข้อที่ฉันรู้ดีว่าจะดึงดูดความสนใจของเขาและกระตุ้นความตื่นเต้นของเขาได้เสมอ แต่ความสนใจที่แท้จริงของฉันกลับจดจ่ออยู่กับจดหมายนั่นเท่านั้น ระหว่างการตรวจสอบฉันจดจำลักษณะภายนอกของมันรวมถึงตำแหน่งที่มันถูกวางอยู่ในที่เก็บบัตรและในที่สุดฉันก็พบสิ่งที่ทำให้ความสงสัยเล็กน้อยของฉันหมดไปอย่างสิ้นเชิงเพราะเมื่อฉันพิจารณาขอบกระดาษซองจดหมายอย่างละเอียด ฉันสังเกตเห็นว่ามันมีรอยขรุขระมากเกินไป อีกทั้งขอบของมันก็มีลักษณะเหมือนถูกทำให้เสียรูปไป ซึ่งมักปรากฏขึ้นเมื่อกระดาษที่เคยถูกพับไว้แล้วถูกพับใหม่อีกครั้งในด้านตรงกันข้ามของรอยพับเดิมของมัน การค้นพบนี้จึงทำให้ฉันมั่นใจว่าจดหมายนั่นมันถูกพลิกกลับด้านในออกด้านนอกและเขียนที่อยู่ใหม่ปิดผนึกใหม่ จากนั้นฉันจึงกล่าวลาท่านรัฐมนตรีและออกจากที่นั่นโดยทันทีโดยจงใจทิ้งกล่องยานัดทองคำไว้บนโต๊ะ เช้าวันถัดมาฉันก็ไปที่นั่นอีกครั้งเพื่อขอกล่องยานัดและพวกเราก็เริ่มพูดคุยกันอย่างกระตือรือร้นอีกครั้งขณะที่กำลังคุยกันอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีเสียงเหมือนปืนลั่นดังปังเกิดขึ้นที่ด้านล่างของคฤหาสน์แห่งนั้น ตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของความหวาดกลัวและกลุ่มคนที่ต่างพากันตกใจ รัฐมนตรีดีรีบพุ่งตัวไปที่หน้าต่าง เปิดมันออกและมองไปข้างล่าง ส่วนฉันก็เดินไปที่ชั้นเก็บบัตรเยี่ยม และหยิบจดหมายนั่นยัดใส่กระเป๋าของตัวเอง แทนที่มันด้วยจดหมายอีกฉบับที่ฉันทำปลอมขึ้นมาตามลักษณะภายนอกของมัน ซึ่งฉันได้เตรียมไว้เป็นอย่างดีมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยเลียนแบบตราประทับของรัฐมนตรีดี โดยตราประทับที่ทำจากขนมปัง ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนั้นมาจากชายคลุ้มคลั่งคนหนึ่งที่ถือปืนคาบศิลา วงเล็บ ปืนขนาดใหญ่ของทหารราบสมัยก่อน ไล่ยิงปืนใหญ่ใส่กลุ่มผู้หญิงและเด็ก แต่ปรากฏว่ากระสุนปืนไม่มีหัวกระสุน เขาจึงได้รับการปล่อยตัวในฐานะคนบ้าหรือคนเมา หลังจากที่เขาไปแล้ว รัฐมนตรีดีก็เดินกลับมาจากหน้าต่าง ส่วนฉันก็เดินตามเข้าไปทันที หลังจากที่ได้สิ่งที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ไม่นานหลังจากนั้นฉันก็ลาเขา ส่วนชายบ้าคนนั้นก็เป็นคนที่ฉันจ้างวานไว้เอง ทำไมนายถึงทำอย่างนั้น ผมถาม มันหมายถึงการเปลี่ยนจดหมายด้วยของปลอมนะ ถ้าครั้งแรกที่นายไปเยี่ยมเขาและเอาจดหมายนั่นมาอย่างเปิดเผยไปเลย จะไม่ดีกว่าหรือ รัฐมนตรีดี ดูแปงตอบ เขาเป็นคนที่กำลังจนตรอก แต่มีความกล้าหาญ นอกจากนี้คฤหาสน์ของเขาก็ยังมีคนรับใช้ที่ภักดีต่อเขาอยู่ด้วย ถ้าฉันทำอะไรที่มันอุกอาจแบบที่นายว่า ฉันอาจจะไม่ได้กลับออกมาจากที่พักนั่นอย่างคนมีชีวิตอยู่ก็เป็นได้ รวมไปถึงคนปารีสเองก็คงไม่ได้ยินข่าวคราวอะไรเกี่ยวกับตัวฉันอีกเลย แต่นอกเหนือจากจุดประสงค์พวกนี้แล้ว นายอาจจะพอรู้ถึงความเอนเอียงทางการเมืองของฉันอยู่บ้าง ในกรณีนี้ ฉันทำการในฐานะผู้สนับสนุนสุภาพสตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ รัฐมนตรีดีมีอำนาจเหนือเธอมานานถึง18 เดือนเข้าไปแล้ว แต่ตอนนี้เธอกลับมามีอำนาจเหนือเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าจดหมายนั่นไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเขาอีกต่อไป เขาจะยังคงพยายามกดขี่เธอเหมือนเดิม ซึ่งนั่นจะทำให้เขาผูกมัดตัวเองไว้กับหายนะทางการเมืองทันที ความล้มเหลวของเขามันจะไม่เพียงแต่รวดเร็วเท่านั้น แต่ยังไม่สง่างามอีกด้วย อย่างที่เขาว่าการลงสู่นรกนั้นช่างง่ายดาย แล้วก็อย่างที่คาตาลานีได้พูดไว้ในการร้องเพลงของเธอว่า ในทุกการปีนป่ายมันง่ายกว่ามากที่จะขึ้นไป มากกว่าจะลงมา กรณีนี้ฉันไม่มีความเห็นใจหรือสงสารในการที่เขาต้องตกลงมา เพราะถือได้ว่าเขานั่นเปรียบได้กับสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว เขาเป็นอัจฉริยะที่ไร้ศีลธรรม ฉันต้องขอยอมรับแล้วว่า ฉันอยากรู้จริงๆว่าเขาจะคิดยังไงในตอนที่ผู้หญิงที่หัวหน้าตำรวจเรียกว่าบุคคลท่านหนึ่งท้าทายให้ต้องเปิดจดหมายที่ฉันทิ้งเอาไว้บนชั้นวางบัตรเยี่ยมนั่น ทำไม นายใส่อะไรไว้เป็นพิเศษในจดหมายนั่นอย่างนั้นหรือ ทำไมนะเหรอ ก็เพราะมันดูเหมือนจะดูถูกท่านรัฐมนตรีดีมากเกินไปหน่อย ถ้าจะทิ้งแค่กระดาษที่ว่างเปล่านะสิ รัฐมนตรีดีที่เคยเล่นงานฉันไว้ที่เวียนนาครั้งหนึ่ง ฉันเคยบอกกับเขาอย่างขำๆไว้ว่า ฉันจะจำมันไว้ ฉันรู้ว่ายังไงซะ เขาก็ต้องสงสัยว่ามีใครสักคนที่หลอกลวงเขา ฉันจึงคิดว่ามันคงจะน่าเสียดายที่ไม่ให้เบาะแสอะไรแก่เขาไว้เลย เขารู้จักลายมือของฉันเป็นอย่างดี ฉันก็แค่คัดลอกข้อความหนึ่งจากบทกวีของเครบียงลงไป โดยเขียนไว้ว่า แผนการอันชั่วร้ายเช่นนี้ หากไม่คู่ควรกับอาทรี ก็ย่อมต้องคู่ควรกับทีเยสเตส ข้อความจากบทละครเรื่องอาทรีของเครบิยง หมายเหตุ คาตาเลนี หรือแองเจลิกา คาตาเลนี คือนักร้องโอเปร่าชาวอิตาลีที่มีชื่อเสียงช่วงต้นศตวรรษที่ 19 มีเสียงร้องโซปราโนที่ทรงพลัง โดยเฉพาะการร้องโน้ตสูง และคำกล่าวของเธอที่ว่าในทุกการปีนป่ายมันง่ายกว่ามากที่จะขึ้นไปมากกว่าจะลงมา เป็นการเปรียบเทียบการควบคุมเสียงในการร้องเสียงสูง และการลดเสียงลงต่ำ ซึ่งต้องใช้ทักษะอย่างมาก อาทรีและทีเยสเตส คือตัวละครจากตำนานกรีกที่เกี่ยวกับเรื่องราวการทรยศและความแค้น จบเรื่องลูแปงไขคดีพิศวง จดหมายที่หายไป